เพราะฉะนั้นถ้า
สวัสดีครับแล้วนี่เราก็มาถึงใจกลางของจังหวัดนครปฐมครับ
ท่านผู้ใดมีศรัทธาที่จะ ร่วม เป็นเจ้าภาพบวชเณร
นั่นคือองค์พระปฐมเจดีย์นั่นเองนะครับ
กับทางวัดพระปฐมเจดีย์
การที่เราจะมาที่องค์พระเนี่ย
ก็ขอเรียนเชิญท่าน
เราก็จะมาสักการะบูชา พระร่วงโรจนฤทธิ์กันนะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากและ
มาแจ้งความจำนงเป็นเจ้าภาพ ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่าน
เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองของชาวจังหวัดนครปฐมกันครับ
หรือจะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปสักการะบูชากันเลย
เป็นเจ้าภาพ ก็รูปละ 999 บาท
ครับสำหรับวันนี้เราก็ขอจบทริปนครถมนะครับผม พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ